นิทานเรื่อง หนูยอดกตัญญู ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีครอบครัวหนูอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างอบอุ่น พ่อหนูและแม่หนูทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ส่วนลูกๆสองตัวก็คือหนูนากับหนูนิด เป็นลูกที่ดีช่วยเหลือพ่อแม่เสมอ วันหนึ่ง แม่หนูไม่สบายหนัก พ่อหนูจึงต้องออกไปหาหมอที่หมู่บ้านห่างไกล ก่อนออกเดินทาง พ่อหนูบอกกับลูกๆว่า พ่อจะไปหาหมอให้แม่ ลูกๆอยู่ดูแลแม่ดีๆนะ หนูนากับหนูนิดพยักหน้า แล้วตอบพร้อมกัน ได้ค่ะพ่อ พวกหนูจะดูแลแม่ให้ดีที่สุด เมื่อพ่อหนูออกไป หนูนากับหนูนิดก็ช่วยกันดูแลแม่ หนูนิดไปหาน้ำสะอาดมาให้แม่ดื่ม ส่วนหนูนาก็ไปหาผักและผลไม้ในป่ามาให้แม่กิน หนูนิดถามแม่ด้วยความห่วงใย แม่คะ แม่รู้สึกดีขึ้นไหม แม่หนูยิ้มน้อยๆแล้วตอบ แม่ดีขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจลูกๆที่ช่วยดูแลแม่ หนูนากับหนูนิดรู้สึกดีใจที่แม่เริ่มดีขึ้น ทั้งสองจึงช่วยกันทำอาหาร และทำความสะอาดบ้านรอให้พ่อกลับมา เมื่อพ่อหนูกลับมาพร้อมกับยารักษาโรค เขาเห็นลูกๆกำลังช่วยกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง พ่อหนูจึงแอบคิดทดสอบความกตัญญูของลูก พ่อหนูแกล้งทำเป็นเหนื่อยและพูดว่า พ่อเหนื่อยมากเลย ลูกๆช่วยพ่อทำงานต่อได้ไหม หนูนากับหนูนิดไม่ลังเล ทั้งสองตอบพร้อมกัน ได้ค่ะพ่อ พวกหนูยินดีช่วยค่ะ หนูนิดช่วยพ่อขนย้ายของ ส่วนหนูนาก็ช่วยแม่ทำอาหาร พ่อหนูเห็นความตั้งใจของลูกๆ จึงยิ้มพอใจและบอกว่า พ่อภูมิใจในตัวลูกๆมาก ที่ลูกๆเป็นเด็กดี และกตัญญูแบบนี้ หนูนากับหนูนิดยิ้มแล้วตอบ พวกหนูรักพ่อแม่ค่ะ พวกหนูจะดูแลพ่อแม่ตลอดไป ตั้งแต่นั้นมา ครอบครัวหนูก็อยู่กันอย่างมีความสุข เพราะหนูนากับหนูนิดเป็นหนูยอดกตัญญู ที่รู้จักช่วยเหลือ และดูแลพ่อแม่เสมอ ความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่สำคัญ เด็กๆควรช่วยเหลือและดูแลพ่อแม่ เพื่อแสดงความรักและความกตัญญู นิทานเรื่อง คุณยายขายปลา ในหมู่บ้านริมแม่น้ำ มีคุณยายคนหนึ่งที่ขายปลาเป็นอาชีพ คุณยายเป็นคนใจดีและขยันขันแข็ง ทุกวันเธอจะออกไปหาปลาในแม่น้ำ แล้วนำมาขายที่ตลาด วันหนึ่ง คุณยายจับปลาได้ตัวหนึ่ง ปลาตัวนั้นพูดได้ คุณยาย ผมขอร้องอย่าขายผมเลย ผมอยากกลับไปอยู่ในแม่น้ำ คุณยายตกใจ แต่ก็สงสารปลา จึงถามว่า ทำไมเจ้าถึงอยากกลับไปอยู่ในแม่น้ำล่ะ ปลาตอบ เพราะผมมีครอบครัวอยู่ในแม่น้ำ ถ้าผมถูกขาย พวกเขาคงจะเศร้าใจมาก คุณยายยิ้มแล้วพูด ดีแล้ว ยายจะปล่อยเจ้าไป เจ้าจงกลับไปหาครอบครัวของเจ้าเถอะ หลังจากปล่อยปลาตัวนั้นไป คุณยายก็จับปลาตัวใหม่ได้ ปลาตัวนี้เป็นปลาทองสีสวยงาม ปลาทองพูดกับคุณยาย คุณยาย ถ้าคุณยายปล่อยผมไป ผมจะทำให้คุณยายร่ำรวย คุณยายสงสัยแต่ก็ถาม เจ้าจะทำให้ยายร่ำรวยได้ยังไง ปลาทองตอบ ผมจะมอบอัญมณีให้คุณยายหนึ่งเม็ด ถ้าคุณยายปล่อยผมไป คุณยายคิดแล้วตอบ ยายไม่ต้องการอัญมณีหรอก เจ้าจงกลับไปอยู่ในแม่น้ำเถอะ ปลาทองรู้สึกประทับใจในความดีของคุณยาย จึงมอบอัญมณีให้คุณยายหนึ่งเม็ดก่อนจะว่ายน้ำกลับไป เมื่อคุณยายได้อัญมณีมา เธอไม่เก็บไว้คนเดียว แต่แบ่งปันให้กับคนในหมู่บ้านที่ยากจน คนในหมู่บ้านถามคุณยาย คุณยายได้อัญมณีมาจากไหน คุณยายยิ้มแล้วตอบ ยายได้อัญมณีมาจากปลาทองที่ยายปล่อยไป ยายคิดว่าการแบ่งปันทำให้เรามีความสุข มากกว่าการเก็บไว้คนเดียวซะอีก ตั้งแต่นั้นมา คุณยายก็กลายเป็นที่รักของทุกคนในหมู่บ้าน และเธอก็ยังขายปลาต่อไปด้วยความสุข ปลาทองที่คุณยายปล่อยไปก็กลับมาเยี่ยมคุณยายเป็นครั้งคราว พร้อมกับมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณยายเสมอ ความดีและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะนำมาซึ่งความสุขและความร่ำรวยในใจ นิทานเรื่องพี่ชายผู้ไม่แสดงออก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีพี่น้องคู่หนึ่งชื่อว่า กล้าและแก้ว กล้าเป็นพี่ชายคนโต เงียบขรึม และดูเหมือนไม่สนใจอะไรนัก ส่วนแก้วเป็นน้องสาวที่ร่าเริง สดใส และช่างพูด พ่อแม่ของพวกเขาจากไปตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้กล้าต้องรับหน้าที่ดูแลแก้วเพียงลำพัง แต่สิ่งที่แก้วไม่เข้าใจก็คือ ทำไมพี่ชายถึงชอบดุเธออยู่เรื่อย แก้ว อย่าวิ่งซนสิ เดี๋ยวหกล้ม ทำไมต้องดุด้วยล่ะพี่ หนูแค่วิ่งเล่นเอง เพราะถ้าแกล้มขึ้นมาแล้วร้องไห้ ใครต้องดูแล ฉันไง แก้วเม้มปาก เธอรู้สึกว่าพี่ชายคนนี้ช่างเย็นชานัก ไม่เคยพูดคำหวาน ไม่เคยกอด หรือบอกว่ารักเลยสักครั้ง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยสังเกตเลยก็คือ พี่กล้ามักจะคอยอยู่ใกล้ๆ และคอยช่วยเหลือเธอเสมอ โดยไม่ให้เธอรู้ตัว คืนหนึ่ง ขณะที่แก้วนอนหลับสนิท ฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนหลังคาบ้านแทบสะเทือน แก้วสะดุ้งตื่นขึ้นมา เห็นเงาของพี่กล้ายืนอยู่ข้างหน้าต่าง มองออกไปข้างนอก พี่ทำอะไรอยู่หรอ กล้าหันขวับมาหา ยังไม่นอนอีกเหรอ หนูได้ยินเสียงลมแรงก็เลยตื่น กล้าถอนหายใจแล้วเดินไปดึงผ้าห่มให้เธอ นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะง่วง แก้วพยักหน้าแล้วล้มตัวลงนอน ทว่าเธอแอบลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง และเห็นพี่ชายยังคงยืนนิ่งอยู่ที่เดิม ดวงตาของเขาดูเคร่งเครียด ราวกับกำลังเป็นห่วงอะไรบางอย่าง แต่แก้วไม่เข้าใจว่าคืออะไร วันต่อมา ฝนยังคงตกไม่หยุด น้ำในแม่น้ำเริ่มเอ่อสูงจนคนในหมู่บ้านเริ่มกังวล แก้วออกไปวิ่งเล่นท่ามกลางสายฝน แม้กล้าจะเตือนแล้วก็ตาม แก้ว กลับเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไม่เอา หนูอยากเล่นน้ำฝน ทันใดนั้นเอง น้ำจากแม่น้ำก็ไหลบ่าเข้ามาเร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด แก้วลื่นไถลไปกับกระแสน้ำ กล้ารีบพุ่งเข้ามาคว้าข้อมือน้องสาวไว้ได้ทัน กล้าออกแรงดึงเต็มที่ แม้ว่าตัวเขาเองจะเสี่ยงถูกพัดไปด้วยก็ตาม จับฉันให้แน่น ห้ามปล่อยเด็ดขาด ด้วยแรงทั้งหมดที่มี กล้าพาแก้วขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จ ร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรอยถลอก แต่เขาไม่ได้สนใจตัวเองเลยแม้แต่น้อย บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าออกไปเล่นมั่วซั่ว ขอโทษค่ะ หนูกลัว กล้าถอนหายใจ นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดเบาๆ ฉันก็กลัว หลังจากวันนั้น แก้วเริ่มสังเกตพี่ชายของเธอให้มากขึ้น เธอเห็นว่าพี่ชายมักจะซ่อมรองเท้าให้เธอเงียบๆ คอยแบ่งข้าวส่วนของตัวเองให้เธอในวันที่อาหารไม่พอ หรือแม้กระทั่งทำงานหนักขึ้นเพื่อซื้อเสื้อตัวใหม่ให้เธอ วันหนึ่ง ขณะที่แก้วกำลังนอน เธอแอบได้ยินพี่ชายพูดกับตัวเองเบาๆ ขอให้แก้วปลอดภัย ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ลำบาก แก้วน้ำตาคลอ เธอไม่เคยรู้เลยว่า พี่ชายที่ดูเย็นชาคนนี้ รักเธอมากแค่ไหน เวลาผ่านไป พี่กล้าต้องเดินทางไปทำงานในเมืองเป็นเวลานาน แก้วเดินมาส่งที่ท่าน้ำ ดูแลตัวเองดีๆ พี่กล้าพูดเสียงเรียบ แก้วเม้มปากแน่นแล้วตัดสินใจถามออกไป พี่เคยรักหนูบ้างไหม กล้าชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ ถามอะไรโง่ๆ ตอบมาสิพี่ กล้ามองหน้าน้องสาวแล้วถอนหายใจ ฉันดูแลเธอมาตลอดขนาดนี้ ถ้าไม่รักแล้วจะทำทำไม แก้วยิ้มทางน้ำตา ขอบคุณนะพี่ กล้ายกมือลูบหัวของเธอเบาๆ เป็นครั้งแรกที่แก้วรู้สึกถึงความอบอุ่นจากพี่ชายที่เธอรักที่สุด จบบริบูรณ์